สวัสดีครับ วันนี้ Auto Lift Tech จะมาส่งมอบงานติดตั้งจอ iTouch Premium นะครับ ติดในรถ Mazda สาม โฉมก่อนปัจจุบันนะครับ มีอัพอัปเกรดลำโพงเป็นชุด Focal ด้วยนะครับ มี sub box Focal นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อันนี้เรามาชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ฟังก์ชันที่พวงมาลัยใช้งานได้ดีเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่ครับ ฟังก์ชันเล่นเพลงนะครับ ก็ใช้งานได้ ปกติ เล่นผ่าน ยู เอส บี นะครับ หรือว่าเราจะโหลดหนัง ก็โหลดผ่าน ยู เอส บี ได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมา เดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึง ฟังก์ชันอื่นๆก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ก็จะมีพวก Google Map นะครับ ใช้งานได้ ก็ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์มือถือเราแชร์สัญญาณให้นะครับ ก็จะมีพวก
Map ออฟไลน์ไอ
Map ออฟไลน์ iGo นะครับ พวกนี้ใช้งานได้ปกติ ตอนนี้ก็จะมีเพิ่มกล้องหลังไปด้วยนะครับ
เพิ่มกล้อง
เดี๋ยวเราลองชมนะฮะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหลังรุ่นมีเซ็นเซอร์นะครับ ก็คือจะบอกระยะห่างของรถจากท้ายรถนะครับ จากวัตถุนะครับ นี้
สูญเสียสัญญาณ จี พี เอส
อันนี้ก็ฟังก์ชัน Mirror Link ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราลองชม
ลิงก์
Mirror Link นะครับ เดี๋ยวให้ดู
ครู่
นี่ Mirror Link ก็ต่อมาแล้วครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อกล่อง Mirror Link เพิ่มนะครับ มีในตัวแล้วครับ ก็ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ ก็จบไปนะครับกับรถ Mazda สาม นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงนิดนึงเทสเสียง Focal นะครับ มี sub box ด้วยนะครับ ก็เสียงหนักขึ้นนะฮะ
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me,
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ